กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบปะกันยามมื้อแลงมืดๆ ค่ำๆ แล้วเนาะพี่น้อง กินข้าวแลงแล้ว หรือว่าลางเฮือนก็กำลังกินเนาะ สังสรรค์ปีใหม่พ้อกันมื้อแรก วันแรกแหกหมานสำหรับพี่น้องที่เดินทางมาพ้อกันในมื้อแรกเนาะพี่น้อง ค่ะ ก็สังสรรค์พบปะกัน ผูกข้อผูกแขน กราบไหว้กัน ขอขมาลาโทษกันเนาะพี่น้อง โดนๆ ที่มาพ้อกันเทื่อเนาะพี่น้อง หมู่พวกก็กินแหน่ สังสรรค์กันแหน่ ก็ให้พอประมาณเนาะพี่น้อง หอมปากหอมคอ แต่ก่อนจะไปกินกับพี่กับน้องกับหมู่กับพวกก็ให้พักผ่อนก่อนเด้อ มาฮอดก็เดินทางมาแต่ไกลเนาะ ค่ะ พักผ่อนหย่อนใจให้จิตใจเราสบายสงบก่อนนะคะ พี่น้องคะ <coughs> หลังจากนั้นมื้อใหม่มาก็ตื่นขึ้นมาก็ไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ ขอขมาพ่อแม่ค่ะ พี่น้อง บางคนก็ลืมค่ะ บ่ได้เฮ็ดมาจักปีแล้วนะคะ เดินทางมาก็ให้ปลอดภัยค่ะ พี่น้อง สาวเขียวก็บ่มีหยังจะเว้าให้ฟังหลายดอก จะพามาพบแต่ตัวเลขแนวทางนี่แหละค่ะพี่น้อง พบตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งนะคะ ในหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ในงวดวันที่ 12 เมษายน 67 นะคะ แล้วเฮาก็สิไปพบปะกันในงวดใหม่คือวันที่ 19 เมษายน คือวันศุกร์ค่ะพี่น้อง เลขงวดต่อไปจะออกในคืนวันศุกร์นะคะ <laughs> ค่ะ วันศุกร์ที่ 19 ค่ะ โอ้ย หยุดยาวค่ะพี่น้องค่ะ หวังว่างวดวันที่ 12 นี่คงจะเป็นงวดที่ตบท้ายเก็บเงินใส่สงกรานต์เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องมีเงินกินเงินใช้ใส่สงกรานต์สุผู้สุคนนะคะ ซ้อเขียวก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าพี่น้องจะ โอ้ย ทับส้นเสื้ออะไรก็ดึงคอเว้ย หวังว่าพี่น้องคงจะมีเงินกินเงินใช้เงินเก็บกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ ถ้าแม่นฝนลงฝนอันนี้ก็กบอึ่งก็ออกแล้วเนาะพี่น้อง ฝนตกท่วมพี่น้องมาเล่นสงกรานต์ในไทยเนาะ พอได้ไต่กบไต่อึ่งกินแม่นบ่พี่น้อง อย่าไปซื้อเลยเนื้องัวเนื้อหมูสึกสากันมันบ่แซ่บดอกพี่น้อง โอ้ย กินดูไรก็เปิดกะนายเนาะ อยู่ไสก็กินได้ เงินค่าแรงมื้อละ 300 ก็กินได้เนื้อนะพี่น้อง แต่ของธรรมชาตินี่เฮามันหากินง่ายยาก นำบ้านเฮานะพี่น้อง มันบ่ค่อยมีแล้วเด้ แต่กี้นี่ โอ้ย เนื้องัวจั่งแม่นกินยากกินซ่าสา คันค่าแรงบ่หลายอีหลีก็บ่ได้กินเนาะ แต่ซุมื้อนี้ง่ายค่ะ ได้กินง่ายว่าแต่คิดอยากแม่นได้กินโลด สมัยแต่กี้เพิ่นบ่ฆ่าเป็นพูดมันสิได้กินเนื้องัวน่ะ แม่นบ่พี่น้อง สมัยซุมื้อนี้มีขายทั่วตลาด จะกินยามใดก็ได้กินแม่นบ่ค่ะ สำหรับอันพี่น้องมาพ้อกันใหม่ก็ พี่น้องมาพ้อกันใหม่ก็ขอให้มีความสุขเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ พบปะกันใหม่ๆ ค่ะ พักผ่อนหย่อนใจคลายเครียดให้เต็มที่ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะคะ พี่น้อง เดินทางกลับก็ให้ปลอดภัยค่ะ พี่น้องค่ะ เดินมาแล้วก็เดินทางกลับก็ให้แคล้วคลาดไปในทุกๆ เรื่อง คุณสิไปเที่ยวไสไปไสมาไสก็ขอให้พักผ่อนแล้วก็ให้ไปอย่างมีสตินะคะ อย่าเมาแล้วขับนะคะ ตอนนี้ป้อมยามก็เริ่มตั้งกันกระจัดกระจายแต่ละจุดตามหมู่บ้านแล้วนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ มื้อเช้านี้ซ้อเขียวออกเดินทางไปแค่อำเภอเพ็ญนี่ก็มีป้อมตั้งเบิดแล้วทุกจุดแล้วนะคะ ถือว่าเพิ่นทำงานตามหน้าที่ ถืกกฎระเบียบตามบัญญัตินะคะ งานราชการเนาะพี่น้อง ค่ะ มีหยังก็ไปปรึกษาได้เนาะค่ะ ผู้ใดมีเรื่องราวอันใดก็เข้าไปปรึกษาเข้าไปถามได้ค่ะ พี่น้องเดินทางไกลอยากหลับอยากนอนก็ไปขอพักนำเพิ่นได้ค่ะ นอนขอพักจักบึดจักคราวแหน่ สิเดินทางต่อมื้อหน้ามื้อลุนจั่งซี้ก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ สำหรับผู้ขี่ยวดยานพาหนะมอเตอร์ไซค์เนาะ มันไกลมันเมื่อยมันล้าเด้พี่น้อง มันบ่แม่นว่า มันบ่ปวดหลังปวดเอวเด้ ขี่รถคนสถานะมันก็บ่คือกันเนาะ ลางคนก็ขี่รถยนต์ ลางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ลางคนก็ย่าง ลางคนก็ขี่เครื่องบิน ลางคนก็ขับรถส่วนตัว แม่นบ่ เลือกชั้นวรรณะบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาเลือกเกิดบ่ได้ เฮาก็เลือกที่สิทำได้ แต่ฐานะคนเฮา บุญวาสนาส่งคนเฮานี่ก็เลือกไม่ได้นะคะ พี่น้อง มันเลือกบ่ได้อีหลีเด้นะคะ ก็บ่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบใดเนาะ ชีวิตของแต่ละบุคคล บุญพาวาสนาส่งมันก็บ่คือกันค่ะ พี่น้องค่ะ ซ้อเขียวนั่งอยู่นี่ มื้อนี้เป็นตามีผีหลอกบ่อยู่ทางหลังคือคู่เทื่อบ่ คู่เทื่อนี่เอิ่มเลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ซ้อเขียวก็บ่ได้หยังดอก กินแลงได้แต่แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่หนัง คิดอยากแกงขี้เหล็กไหมพี่น้อง แซ่บๆ เด้ เป็นยาระบายดีตั๊ว แกงขี้เหล็กเนาะ โดนๆ กินเทื่อ แต่ว่าคันต้มปุ๊บแกงปั๊บโลดมันค่อยแซ่บ มันจะหอมกลิ่นผักขี้เหล็กนะ กลิ่นธรรมชาตินะคะ ใส่หนังงัวต้มมาใหม่ๆ หอมขนาดค่ะ พี่น้อง แกงใส่เครื่องดีๆ เฮ็ดขุ่นอั่วตัว ห้วย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ได้ซุกเอิกไว้พุ้นแหล้วผู้มัก มันเป็นยาระบายพร้อมนะคะ กินแล้วก็ระบายท้องดี เบาท้องค่ะ พี่น้อง เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ไผบ่เคยกินก็ไปกินแหน่ อย่าสิพากันกินแต่ไก่ย่าง นั่น KFC พิซซ่าหลายเนาะค่ะ ไปกินแหน่แกงขี้เหล็ก แกงผักหวานบ้าน จักหน่อยก็ได้กินแกงหน่อไม้เนาะ กินแต่เนื้อแต่เสือกหลาย ระบบขับถ่ายเรามันไม่ดีนะคะ ท้องผูกท้องเสียได้นะคะ จุกเสียดแน่นอั่ง เฮ็ดให้เป็นท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็การอยู่การกินเฮาก็เลือกกินแหน่จักหน่อยเนาะ ตามสถานภาพร่างกายของเจ้าของค่ะ สภาพร่างกายแต่ละบุคคลมันก็บ่คือกันเนาะ มักกินบ่คือกัน โดนแล้วเด้บ่ได้กินก๋วยจั๊บก็ได้ ตั้งแต่เป็นสาวอยู่เมืองสุพรรณพุ้นน่ะ กินเจ้านั่นแล้วมากินทางบ้านเฮาก็บ่ค่อยถูกปาก มีเจ้าหนึ่งที่อยู่สุพรรณในตลาดสุพรรณแซ่บแซ่บพี่น้อง มีก๋วยจั๊บ มีของหวานนำเจ้านั่นน่ะ ไปกินบ่แพงพร้อมเด้ 10 บาทแต่กี้น่ะ ออกจากร้านนั้นมาไปกินร้านอื่นก็บ่แซ่บ ก็บ่กินเลยนะคะพี่น้อง แปมเพอก็เลยมากินก๋วยจั๊บ ขี่รถเข้าตลาดหาแนวกินก็น่าว่าซั่น ไปพ้อก๋วยจั๊บ อยากกินแนวใหม่ๆแปลกๆนะ พ้อก๋วยจั๊บก็กินมันก๋วยจั๊บนี่ล่ะวะ คันว่าก๋วยเตี๋ยวก็กินดูแล้ว มันก็เป็นแนวพื้นบ้านเนาะพี่น้อง กินแต่แนวเก่าๆแล้วก็ขี้คร้าน ก๋วยจั๊บนี่บ่แพงปานก๋วยเตี๋ยวเด้พี่น้อง เครื่องก็ได้หลายอยู่เด้ เต็มถ้วยคือกันนะ ก๋วยจั๊บนี่ 30 บาท ก๋วยเตี๋ยว 40 50 พี่น้องเอ้ย คันก๋วยเตี๋ยว 40 50 กินข้าวดีกว่าบ่พี่น้อง อยู่ท้องโดนกว่ากันเด้ เนาะ แต่ก็คือว่าล่ะ คนเฮาคันมักอันใดว่าอยากว่าซั่นแพงปานใดก็ซื้อเนาะ แต่ก็มันเป็นก็ดีแล้วล่ะ ที่มีความอยาก ถ้าไม่มีความอยากมันก็เหมือนคนใกล้ตายเนาะพี่น้อง เอาสู่ชีวิตต่อไปค่ะพี่น้องคะ งวดอันวันที่ 12 เมษาเด้อ หวยลาวคุณลุงส่ง เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เตรียมเรียบร้อยค่ะ หวยลาวคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 12 เมษายน 67 วิ่ง 3 กับ 0 บนล่างค่ะพี่น้อง วิ่ง 3 กับ 0 บนล่างนะคะ สองตัวจับให้ 32 34 37 38 นะคะ ส่วนหลักศูนย์จับให้ 02 04 07 08 นะคะ เบิ้ล 00 และ 33 โชคดีร่ำรวยค่ะ อาจารย์ว่าเนาะ ค่ะ หวยลาวคุณลุงส่งนะคะ งวดวันที่ 12 เมษายน 67 นะคะ วิ่ง 3 และ 0 นะคะพี่น้อง วิ่งรูด 3 กับ 0 บนล่างเลยนะคะ จับคู่ 3 ให้ มี 32 34 37 38 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็หลักศูนย์นะคะ ก็จับคู่ให้ 02 04 07 08 นะคะ เบิ้ล 00 และ 33 ค่ะพี่น้องคะ ตัวเลขแนวทางก็ถือว่าเป็นตัวเลขเพื่อที่ให้พี่น้องพิจารณาเนาะ เป็นแค่แนวทางค่ะ บ่ได้ว่าเจาะจงว่าสิออกเด้อตัวนี้ตัวนี้ ก็ทำตัวให้เป็นกลางนะคะ พวกซอเขียวก็บ่สามารถที่จะการันตีให้ได้ดอกว่าตัวใดมันจะออกเนาะพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วก็เบิ่งซอเขียวไปนำ หรือว่าผู้ใดสิเบิ่งหลังจากกินข้าวแลงแล้วตอนใดก็ซ่างพี่น้อง เข้ามาให้กำลังแรงใจกันค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันเนาะค่ะ ซอเขียวก็อยากจะเห็นกับพี่น้องคือกัน บ่ว่ากลางเว็นกลางคืนก็พบปะกันได้ค่ะพี่น้อง แล้วแต่เวลาของเฮาเนาะ ฤกษ์สะดวกคือฤกษ์ที่ดีที่สุด แม่นบ่พี่น้องคะ อ่ะ เฮากะขอสรุปจบเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขออำลาพาจากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ